ใคร เคยโดนถอนฟันตอนเด็กต้องดูคลิปนี้ด่วนๆครับ สวัสดีครับ ผมหมอไอซ์ Perfect Smile นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนก็สงสัยแล้วก็อยากจะถามหมอฟัน แต่ว่าไม่มีเพื่อนเป็นหมอฟันนะ พอเวลาเจอหมอฟันก็จะลืมถาม พอเวลารู้ว่าเราเป็นหมอฟันก็จะชอบถามนอกคลินิกด้วยนะครับ ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยโดนถอนฟัน ไม่รู้ว่าเด็กขนาดไหนจำไม่ค่อยได้ด้วยคนไข้ หก ปี หก ขวบ เจ็ด ขวบ สิบสอง ขวบ เคยโดนถอนฟันกรามอย่างเงี้ยนะครับ แล้วต้องทำอะไรต่อไหม เออ ก็ถามเราว่าแล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย โบมาสามปีละนะ เคี้ยวข้าวก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ ต้องทำไหมนะ บางคนก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ถามเลยนะครับ ก็คิดว่าต้นถอนฟันไปแล้วก็คือแล้วกันไปก็คือจบ อันนี้พอหมอฟังปุ๊บหมอก็งงเหมือนกันว่า อ้าวทำไมมันถึงจบล่ะ ในเมื่อสมมุติว่าถ้าเราโดนโดนตัดนิ้วนางไปอย่างเงี้ยแล้วมันมันต้องทำนิ้วปลอมเหรอนะครับ สมมติโดนตัดขาไปอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ต้องทำขาปลอมเหรอครับ หมอก็งงเหมือนกันว่าเออทำไมคนไข้ถึงคิดว่าพอโดนถอนฟันไปปุ๊บก็คือจบกันไป หรือว่ามันมันอยู่ในที่ที่เราไม่เห็นหรือเปล่า มันก็เลยแบบเออไม่เป็นไรช่างมันไม่ต้องใช้แล้ว หมดอายุการใช้งานนะทั้งที่จริงๆ คนที่โดนถอนฟันไปเนี่ยโดนถอนกันตั้งแต่ตอนอายุสิบกว่าเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะมาฝากข้อมูลไว้เลยนะครับว่าข้อที่หนึ่งเลยนะ ถ้าโดนถอนฟันไปส่วนใหญ่แล้วต้องทำอะไรกับมันสักอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นฟันน้ำนมหรือเป็นฟันแท้ ยิ่งฟันน้ำนมเนี่ยคนยิ่งคิดว่าไม่สำคัญหรอกเดี๋ยวมันก็หลุดแล้วเดี๋ยวมันก็ฟันแท้ก็ขึ้นมาใหม่ จริงๆไม่ใช่นะครับฟันน้ำนมเนี่ยต้องปรึกษาหมอเด็กอีกทีว่าหนึ่งควรถอนไหม แล้วถอนแล้วเนี่ยต้องทำอะไรกับมันบ้าง ต้องใส่ space retainer ไว้ไหม ต้องกันช่องเอาไว้ไหม เผื่อจะได้ป้องกันไม่ต้องจัดฟันยากในอนาคตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าโดนถอนฟันแท้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอหมอฟันที่เรียกซี่หกเนาะ เป็นฟันกรามซี่ที่สำคัญที่สุดในช่องปากซี่นี้เลย ฟันกรามนะขึ้นเร็วมาก เพราะมันเป็นฟันล่าง ส่วนใหญ่จะโดนถอนตั้งแต่สิบกว่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะกลายมาเป็นเคสที่ต้องจัดฟันแล้วก็ทำยากมาก ต้องทำเพราะว่าอะไร ข้อที่หนึ่งครับ ถ้าไม่ทำอะไรกับมันสักอย่าง ฟันที่โดนถอนไปนะ สมมติตรงนี้มีฟันอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้มีฟันอยู่ ตรงกลางไม่มีฟันนะนะครับ ถ้าโดนถอนตรงนี้ไป ฟันซี่ข้างๆมันจะเป็นไงครับ มันจะค่อยๆขยับมา แล้วพยายามจะมาปิดช่องว่าง สุดท้ายฟันก็จะล้ม แล้วเป็นไงครับ มันก็จะบรรลัยครับ มันบรรลัยหมายความว่าไงครับ บรรลัยหมายความว่ามันจะเคี้ยวไม่ได้ครับ แล้วฟันข้างหน้ามันก็จะยิ่งห่างครับ มันชิดกันอยู่มันก็จะห่างห่างห่างให้เลย แล้วเศษอาหารก็ติดตรงซอกครับ ทำความสะอาดไม่ได้ คนไข้ก็ไม่ค่อยใช้ไหมขัดฟัน แล้วก็ผุหมดทั้งปาก ก็เป็นไงครับ บรรลัยยกกำลังสองครับ ทีนี้ก็คือผุหมดเลย เละเน่าทั้งปาก ที่คนบอกปากเน่า มันก็เพราะอย่างเงี้ยแหละครับ มันเริ่มจากจุดเล็กๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แต่เรื่องพวกเนี้ยกว่าจะรู้ตัวมันสายเกินไปแล้ว มันใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นบางหมอเขาก็งงว่าทำไมคนไข้ถึงไม่รู้นะครับ แต่ผมเข้าใจคนไข้นะว่าทำไมคนไข้ถึงไม่ทราบ คือจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ควรจะพบหมอฟันทุกหกเดือนนะครับ ช่วงนี้ก็ด้วยเรื่องโควิดเรื่องอะไรเราก็ไม่ค่อยได้พบหมอฟันกัน ก็คงไม่มีใครแนะนำ แต่ก่อนอื่นเลยต้องปรึกษาทันตแพทย์ใกล้บ้านเลยครับว่าเนี่ยโดนถอนฟันไป นะต้องทำยังไงบ้าง ส่วนใหญ่แล้วความรู้คร่าวๆก็คือต้องดูครับว่าคนไข้อายุเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ถ้าประมาณ สิบหกถึงสามสิบห้า ก็จัดฟันแน่นอน จะยากหรือจะง่าย จะจบเคสด้วยยังไง จะจบเคสด้วยการดึงปิดช่องว่าง หรือว่าจบเคสด้วยการใส่ฟันปลอม อันนี้ก็ต้องแล้วแต่หมอฟัน หรือถ้าคนไข้อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ บอกไม่อยากใส่เหล็ก ก็อาจจะจัดฟันใส่ได้ เป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีแบบใหม่ช่วย ส่วนจะจบเคสยังไง ต้องลองคุยกับหมอฟันท่านนั้นดูอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดโดนถอนฟันไปแล้วหลายซี่เลยนานมาก บางคนกลัวหมอฟันครับ ไม่มาหาหมอจนไม่ไหวแล้วอะแบบอายุแบบห้าสิบเก้าไม่มีฟันสบได้แม้แต่ซี่เดียวโอ้ทนมาไม่ละคือตอนนี้ความกลัวมันมันแพ้ความที่ว่ากินข้าวไม่ได้ละ อันนี้เป็นหนักมากนะครับไม่มีฟันเลยเนี่ย อันนี้อาจจะต้องจัดฟันไม่ได้แล้วไม่มีฟันให้จัดแล้วนะครับ อาจจะต้องจบด้วยการทำฟันปลอมทั้งปากการทำรากเทียม ซึ่งแน่นอนคนแก่เขาถอดฟันปลอมออกนะครับ หลายคนเข้าใจว่าเออแก่แล้วเขาต้องใส่ฟันปลอมไม่ใช่นะครับไม่ไม่จริงนะครับ คือจริงๆคุณพ่อผมเนี่ยอายุ หกสิบสี่เนี่ยก็เป็นหมอฟันยังมีฟันครบอยู่เลย ไม่ต้องใส่ฟันปลอมเลยนะครับ เป็นความเข้าใจที่ผิดนะ เดี๋ยวนี้จะทำอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ถ้าไม่อยากใส่ฟันปลอมแบบนั้นก็รากเทียมทั้งปากนะ อันนี้ก็จะใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากที่สุด แต่ว่าค่าใช้จ่ายแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากเรื่องนี้ไว้ จุดเล็กๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มจากตอนให้เรายังเด็กๆ แล้วเราคิดว่าเออโดนถอนฟันไปแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ใครมีลูกมีหลานก็ไปดูด้วยนะครับว่าถอนฟันไปแล้วเนี่ยต้องถามหมอฟันนะครับว่าแล้วจะทำยังไงต่อ ไม่ใช่ถอนแล้วก็จบนะ ยังไงหมอไอก็ต้องฝากเรื่องนี้ให้ด้วยนะครับ วันนี้ใครได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพช่องปากที่ดีอยากแบ่งปันนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ